ภารกิจหาเงินห้าแสนในสามวันทำได้จะยอมเป็นแฟน
คือว่าวันนั้นนะฉันมานี่ฉันมาเที่ยวหาดูไว้ใช่ไหมมันมีอยู่คนนึงฉันไม่รู้จักนางหรอกคือนางบอกนางชื่อหมูหยองแล้วฉันก็แกล้งขอเงินดูไว้ขอเงินพวกเนี้ยขอเงินตาเห็ดขอเงินอะไรพวกเนี้ยเออแล้วมันไม่มีใครให้สักคนเลยแล้วฉันน่ะขอห้าแสนอีหมูหยองอ่ะมันบอกว่าใครจะไปให้ถ้าใครให้เงินเธออ่ะห้าแสนอ่ะเดี๋ยวมันจะยอมเป็นแฟนฉันเลยว่ะอีตาหัวแดงเนี่ยมันอยู่แล้วฉันก็เลยบอกว่างั้นเธอเป็นพยานให้ฉันนะว่าอีคนชื่อหมูหยองมันพูดอย่างนี้นะ แล้วนางจะต้องเป็นผัวฉันคนแรกที่ whatcity ใช่แล้วเดี๋ยวฉันจะพามันไปทั่วเมืองเลยแล้วฉันก็จะให้มันไปยืนยันกับหมอตำรวจสภาทุกคนเลยว่าฉันคือเมียมัน
อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้องเพราะวันนั้นจำได้ที่หยองมันพูดเจ๊
โอเคโอเคได้ได้ได้วันนี้ฉันนางมีแฟนหรือเปล่า
ไม่มีหยองไม่มี
อ๋อเหรออุ้ยตายแล้วฉันได้เปิดซิงเหรอเออเจอกูเลยอีหมูหยองกูจะแก้แค้นหวัดดีค่ะพี่หมูหยองแต่งตัวซะแบบว่าโอ้โหเท่เชียวนะคะ
คุณเจสสิก้า
ฮะ พอดีอันนี้ไม่ได้ชื่อเจสสิก้านะคะอันนี้ลิซ่าค่ะภารกิจของเรามันยังไม่จบแล้วมันก็ยังไม่ได้เริ่มต้นนะคะจำได้ไหมว่าตัวเองพูดอะไรกันไว้นั้นเรามาพูดกันให้ชัดเจนต่อหน้าไฟเลยดีกว่านะคะดวงไหนดีดวงนู้นแล้วกันถ้าฉันสามารถหาเงินได้ห้าแสนวิธีไหนก็ได้
อ้าวเหรอ อ๋อเออ ภายในสามนาที
ฮะสามนาทีหลังจากนี้นะ
แมน
บ้าเหรอสามวันเถอะถ้าฉันหาเงินห้าแสนได้ภายในสามวันเธอจะต้องเป็นแฟนฉันกี่วัน
สามนะใช่ไหมสามวัน
เออ
อ่า ต่อหน้าคอซิต้าดำเสาไฟแลนเขียว เป็นแฟนสามวันถ้าเกิดหาเงินได้ห้าแสน
โอเค ไหนๆก็มาแล้วค่ะคุณเกียร์มาเป็นพยานให้ด้วยเขาบอกว่าถ้าเกิดอรชรหาเงินภายในสามวันได้ห้าแสนด้วยวิธีไหนก็ได้เขาจะเป็นแฟนอรชรสามวัน
ครับ
อ่า
อ้าวไอสัตว์หยอง
ไม่ใช่เออคืออรชรเราว่านะเรื่องรักของเรามันคงเป็นไปไม่ได้แล้วแหละเราเราจบกันตรงนี้ดีกว่านะนะ
โอ้โหหมูหยองเธอไม่ได้มีโอกาสที่จะเลือกเลยตอนนี้ถ้าเธอไม่เลือกฉันนะเธอไม่มีแล้วนะพื้นฐานมันไม่ถึงนะเธออะไม่ได้นะภารกิจของเรามันเพิ่งเริ่มวันนี้ค่ะขอเวลาสามวันโอเคไหมกับเงินห้าแสน
เรามีสิ่ง สาม สามวันได้ได้สิได้สิได้ได้สามวันนะ
เออ
อ่าอ่าอ่า
แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดฉันทำได้เธอจะเป็นแฟนฉันกี่วันพูด
สามวัน
โอเคอ่ะเป็นพยานให้ด้วยนะคะคุณเกียร์แล้วก็น้องเหตุแล้วก็ลูกสาวสองคนโอเคปะอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมเป็นพยานให้ครับ
โอเคได้อีกสามวันฉันจะหาเงินมาค่ะห้าแสนรอเลยกูมีแน่สามวันนะมึงคอยดูเถอะ